สวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะเรามีโอกาสได้กลับมาใช้เวลาร่วมกันในการที่จะใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าข้อความที่นำมาซึ่งการหนุนน้ำใจและก็ชีวิตที่ปลอดภัยนะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะสำหรับวันนี้เราจะมีโอกาสได้ดูในพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นพระวจนะตอนหนึ่งที่ยาวมากๆในพระคัมภีร์ก็คือในพระธรรมสดุดีบทที่119ซึ่งจั่วหัวไว้ว่าความดีเลิศของพระธรรมพระเจ้านะคะการที่เราเองมีเหมือนสูตรสำเร็จบางอย่างในการที่จะทำตามแล้วมันก็สำเร็จเนี่ยมันทำให้ชีวิตของเรามันรู้สึกมีความสุขและสำเร็จใช่ไหมคะโดยเฉพาะถ้าเราเองได้สูตรอาหารมาแล้วสูตรอาหารนั้นมันมีเคล็ดลับที่ดีมากแล้วพอทำตามแล้วปรากฏว่าอาหารก็อร่อยมากพอเราได้รับผลลัพธ์ที่ดีเราก็มีความสุขใช่ไหมคะหรือแม้ว่าในสมัยนี้ก็จะมีสิ่งที่เราเองมักแสวงหาก็คือ Life Coach ใช่ไหมคะคนที่จะแนะนำการดำเนินชีวิตของเรานะคะเมื่อเราทำตามหนังสือบางอย่างที่เป็นลักษณะของ Life Coach อันนั้นเราก็จะพบว่าเอ้ยมันทำแล้วก็มีสูตรสำเร็จแบบนี้ได้รับความสำเร็จแบบนี้ได้รับผลลัพธ์แบบนี้เราก็รู้สึกแฮปปี้ใช่ไหมคะเมื่อเราเองได้ทำตามสูตรบางอย่างแล้วก็มันสำเร็จ จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเองได้รับ ข้อความบางอย่างหรือวิธีการบางอย่างหรือสูตรสำเร็จบางอย่างนะคะแล้วเราสามารถทำตามและสุดท้ายเราพบกับความสำเร็จมันจะทำให้เรามีความสุข พระวจนะของพระเจ้าค่ะได้ยืนยันกับเราว่าพระองค์เป็นสูตรสำเร็จของการดำเนินชีวิตในโลกนี้ที่ดีที่สุด ดังนั้นการที่ผู้เขียนพระธรรมสดุดีเนี่ยกำลังเขียนพระธรรม119เนี่ยเขามีความรู้สึกแบบนั้นว่าในโลกนี้เนี่ยไม่มีปรัชญาอะไรข้อความอะไรถ้อยคำอะไรที่ดีไปกว่าถ้อยคำจากพระคัมภีร์และเขาได้พูด ถึงความสุขที่เกิดขึ้นเมื่อเขาได้ดำเนินตามพระวจนะของพระเจ้าดังนั้นวันนี้ค่ะเราจะมีโอกาสได้ดูพระวจนะของพระเจ้าในตอนแรกด้วยกันในพระธรรมสดุดีบทที่119ตั้งแต่ข้อ1จนถึงข้อ8ในชื่อตอนว่าสุขใจที่ได้ทำตาม
พระธรรมสดุดีบทที่ 119 ข้อ 1-8 บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ผู้ที่รักษาบรรดาพระโอวาทของพระองค์ก็เป็นสุข คือผู้ที่แสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจ ผู้ที่ไม่กระทำผิด แต่เดินตามบรรดาพระมันคาของพระองค์ พระองค์ได้ทรงตั้งข้อบังคับของพระองค์ไว้ ให้เราทั้งหลายปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด โอ ขอให้ทางทั้งหลายของข้าพระองค์มั่นคง ในการรักษากฎเกณฑ์ของพระองค์ แล้วข้าพระองค์จะไม่ได้รับความอาย โดยจดจ่ออยู่ที่พระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ด้วยใจเที่ยงตรง เมื่อข้าพระองค์เรียนรู้กฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์ ข้าพระองค์จะถือกฎเกณฑ์ของพระองค์ ขออย่าทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสียอย่างสิ้นเชิงเลย
จากพระวจนะของพระเจ้าที่เรามีโอกาสได้ดูร่วมกัน ได้พูดถึงความสุขที่เกิดขึ้นจากคนที่ทำตามพระวจนะของพระเจ้า การทำตามพระวจนะของพระเจ้ามีผลดีหลายประการพี่น้องที่รัก พระวจนะของพระเจ้าไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆประวัติศาสตร์ที่เชื่อถือไม่ได้ หรือว่าเป็นสิ่งที่ไร้เหตุผล แต่ว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นถ้อยคำของพระเจ้าที่พูดถึงความดีงามที่พูดถึงวิธีการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง เพราะพระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างโลกนี้ และพระองค์ทรงเข้าใจดีว่าเราควรดำเนินชีวิตแบบไหน และการที่ทำตามพระวจนะของพระเจ้านั้นจะนำมาซึ่งความสุข เดี๋ยวเราจะมาดูเพิ่มเติมว่าการทำตามพระวจนะของพระเจ้าทำให้เกิดความสุขอย่างไรนะคะ อันดับแรกเนี่ยการทำตามพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ทำให้เราเดินในทางที่ผิด ไม่ทำให้เราเดินในทางที่ผิด ในข้อที่3บอกว่าผู้ที่ไม่กระทำผิดแต่เดินตามพระมันคาของพระองค์ การเดินตามทางของพระเจ้าหรือมันคาของพระองค์ทำให้เราไม่ใช่คนที่กระทำผิด เราเคยกระทำผิดเล็กๆน้อยๆใช่ไหมพี่น้อง แค่ตอนเล็กๆหรืออะไรก็ตาม ทำผิดนิดหน่อยเราก็รู้สึกตกใจกลัว รู้สึกไม่มีสันติสุขไม่มีความสุข ทุกคนที่ทำผิดมันไม่มีความสุข การที่ทำผิดแม้จะเล็กน้อยแค่ไหน ข้าพเจ้าเชื่อว่ามันทำให้เกิดความรู้สึกไม่มีความสุขข้างใน ยิ่งทำผิดมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกไม่มีความสุขมากเท่านั้น ดังนั้นการที่จะทำตามวิถีทางของพระเจ้านั้นทำให้เกิดความสุขเพราะว่าพระเจ้าจะไม่นำไปในทางที่ผิด พระเจ้าไม่เคยผิดพลาด วิธีคิดของพระองค์ถ้อยคำพระองค์ไม่เคยผิดพลาด ดังนั้นเราจะไม่เดินในทางผิด ถ้าเราเดินไปกับพระเจ้า ดับต่อมาเราเห็นในข้อที่6บอกว่าแล้วข้าพระองค์จะไม่ได้รับความอาย โดยจดจ่ออยู่ที่พระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ การที่เราจดจ่ออยู่ที่ถ้อยคำของพระเจ้าเราจะดำเนินชีวิตแบบไม่อายเพราะว่าเรามีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็มีความถูกต้องในชีวิตเราจะไม่อับอาย เราอาจจะเคยเห็น บางคนที่ทำผิดแล้วก็มีการประจานพวกเขาเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโจรต่างๆที่ทำไม่ถูกต้องโดยเฉพาะชนที่ทำการล่วงประเวณีเด็กหรือว่าทำการทารุณคนในครอบครัวแล้วก็มีการประจานเขาขึ้นมานะคะทำให้เขาได้รับความอับอาย แต่ว่าการที่เราเดินกับพระเจ้านั้นเราจะไม่ได้รับความอับอายเพราะว่าชีวิตของเรามันจะถูกต้องไม่มีใครประนามการกระทำที่ดีงาม ไม่มีใครประนามการกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่น ไม่มีใครประนามการกระทำที่สร้างประโยชน์ไปสู่คนมากมาย และนี่คือวิถีทางของพระเจ้าวิถีทางของพระเจ้านั้นดีสร้างประโยชน์ดังนั้นไม่มีใครประนามเราเราจะไม่ดำเนินชีวิตแบบอับอายแต่จะดำเนินชีวิตด้วยความภาคภูมิใจไปกับพระเจ้า และสุดท้ายข้อความในข้อที่5บอกว่า โอ้ขอให้ทางทั้งหลายของข้าพระองค์มั่นคงในการรักษากฎเกณฑ์ของพระองค์ ในการที่จะดำเนินไปกับพระเจ้านั้น ถ้าเราเองรักษาชีวิตไปกับการที่ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าทำตามพระวจนะของพระเจ้าเราทั้งหลายนั้นจะมีวิถีชีวิตแบบมั่นคง ความมั่นคงของชีวิตเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการไม่ใช่หรือ หลายครั้งเราบอกว่าเราทำงานอยากได้เงินมากๆมีอาชีพที่ดีเพราะว่าอะไรต้องการความมั่นคงของชีวิต พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าถ้าเดินในทางของพระเจ้ามันจะมั่นคง สำหรับตัวข้าพเจ้าเองคิดว่า มันไม่มีอะไรดีไปกว่าความมั่นคงที่เราเองได้มีความสุขแบบมั่นคงกับพระเจ้า เพราะว่าข้าพเจ้าไม่แน่ใจการขวนขวายหาเงิน มันทำให้เราเองมีชีวิตที่มั่นคงจริงหรือ เงินเป็นสิ่งที่ยึด ชีวิตของเราให้มั่นคงได้จริงหรือตำแหน่งเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามั่นคงได้จริงหรือ หรือว่าบางคนในชีวิตของเราที่เราคิดว่าดีมากๆคนเหล่านั้นทำให้เรามั่นคงได้จริงๆหรือ แต่ว่าสำหรับผู้ที่เขียนพระธรรมสดุดีและตัวข้าพเจ้าเองมีความเชื่อและแน่ใจว่าพระเจ้าจะเป็นความมั่นคง ที่แท้จริงให้กับชีวิตของเราถ้าหาความมั่นคงจงทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเรามีการอธิษฐานด้วยกัน แต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าของพระเจ้าและผู้เขียนพระธรรมสดุดีบทที่119กำลังยืนยันว่าถ้าเดินตามทางของพระเจ้าแล้วจะมีความสุข ขอพระเจ้าเมตตาช่วยเราทั้งหลายทุกคน ที่เราทั้งหลายนั้นจะเห็นความสุขจากการเดินตามพระเจ้าและให้เราเองนั้นเดินตามพระเจ้าอย่างไม่หยุด ไม่ใช่เดินแค่บางวันบางช่วงขณะแต่ว่าเดินไปอย่างไม่หยุดข้าพระองค์อธิษฐานฝากมอบ ทุกคนพวกเราทุกคนไว้กับพระองค์ให้เราเดินในทางที่มีความสุขผ่านการเชื่อฟังในนามพระเยซูอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านได้ทำตามคำแนะนำในพระคัมภีร์อย่างสม่ำเสมอหรือไม่ เพราะเหตุใด
สุดท้ายนี้อยากฝากพี่น้องไว้อย่างนี้นะคะว่าจงเรียนรู้ที่จะทำตามกฎของพระเจ้าวันละข้อ แล้วทุกวันของท่านจะไม่ขาดความสุข
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ